สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อยู่กับเพจ Natural Joy Vision นะคะ อยู่กับน้องเรอานะคะ น้องเรอาแนะนำตัวนิดนึง หนูชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ผมชื่อจริงชื่อเด็กชายภัทรธร สิรินาวงศ์ครับ
โอเค อันนี้นะ เสียง เรอามีสายตาเอียงเนาะ หนูรู้ว่ามีสายตามีปัญหาตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
ก็ตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ
อนุบาลเลย เรอามาที่นี่ตอน 9 ขวบนะคะ ตอนนั้นประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ น้องเรอาเนี่ยจะมีสายตาเอียงนะคะ วัดจากคอมพิวเตอร์นะคะ ข้างขวาอยู่ที่เอียง 350 ข้างซ้ายเอียงที่ 325 ตอนนั้นก็ใส่แว่นเต็มกำลังนะคะ ก็คือเป็นค่าเอียงทั้งสองข้างนะคะ ขวาซ้ายประมาณ 325 กับ 300 ตอนที่มานะคะ วันแรกเนี่ยค่ะ เวลาเราเช็ค Snellen Chart นะคะ หนูอ่านได้ 3 บรรทัดบนของอันนี้นะคะ ตาเปล่านะครับ ส่วนใส่แว่นปุ๊บ น้องเขาอ่านลงมาได้ถึงรองบรรทัดสุดท้าย ก็คือ VA เป็น 6/9 นะคะ ทั้งตาขวาตาซ้าย ก็คือพอใส่แว่นก็แก้ได้ก็คือจะชัดขึ้นนะคะ ตอนไม่ใส่แว่นหนูอ่านได้ 3 บรรทัด จากมีทั้งหมดเนี่ย 7 บรรทัดที่ 6 เมตร ก็เริ่มฝึกนะคะ น้องเรอามาฝึก จบยังไม่จบคอร์สเลยนะนี่กี่ครั้งละจำได้ไหมครับ
เออ
เอ๊ะวันนี้จบแล้วเหรอ วันนี้ 15 ครั้งพอดีเลย <laughs> วันนี้ครั้งที่ 15 นะคะทำไปเนี่ยวันนี้อ่านได้หมดเลย เมื่อกี้ตาเปล่าอาจจะมีเบลออยู่นิดหน่อยใช่ไหมคะ บรรทัดสุดท้ายเมื่อกี้เช็คตาขวาตาซ้ายอ่านได้ครบหมด 2 ตาก็ได้ แล้วก็แว่นนะคะ จริงๆเราก็แนะนำว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าเคยลดค่าแว่นสายตาของน้องมาเป็นจาก 300 เป็น 225 นะคะ แล้วก็เป็น 150 ก็มีนะคะ แต่จริงๆเราไม่ต้องใส่ก็ได้เพราะว่าเห็นหมดแล้ว เดี๋ยวให้เขาเล่าประสบการณ์นิดนึงว่าตอนมาฝึกยากไหมคะทำอะไรบ้างลูก ฝึกอะไรบ้างคะ
ตอนฝึกก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็น โยนบอลแล้วก็
โยนบอล
ดูมครับ
บูมใช่ไหมคะ
ครับ
มีฝึกชาร์ตต่างๆด้วย ที่บ้านทำอะไรบ้างคะ
ที่บ้านก็
เห็นคุณแม่บอกว่าหนูทำเยอะอยู่เหมือนกันช่วงแรกๆ ทำอะไรบ้างคะ
ผมก็นวดตา
นวดตาด้วย
โยนบอล
โยนบอล
แล้วก็
ใส่แว่นฝึกไหมคะ มีแว่นฝึกตาด้วย
ครับ
มันเห็นดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นใช่ไหมแว่นที่ใส่อยู่ก็ชัดขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
คือตอนแรกๆอะหนูอะไม่ใส่แว่นหนูก็เบลอ แต่พอฝึกไปเห็นว่ามันชัดขึ้นใช่ไหมคะ อะไรที่เป็น ชัดเจนเลยว่ามันชัดขึ้น
ก็ พวก คำอักษรตัวอักษรอะไรพวกเนี้ยครับ
ตัวอักษรอะไรคะ จาก
ทั้งหมดเลยครับ
ป้ายหรือว่าจากที่คุณครูเขียน
ก็พวก ทั้งหมดเลยครับทั้งหนังสือกระดานป้ายอะไรพวกเนี้ยครับ
ทั้งหมด หนังสือกระดานป้าย โอเค ดีมากเลย ดีใจไหมอะคะลูก <laughs> หรือว่า ดีใจไหม หรือว่าฉันก็อยากใส่แว่นต่อไป
ครับ
ดีใจไม่รู้ว่าตามันดีขึ้น
ครับ
ดีใจ
ดีใจครับ
ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยว่ามันฝึกได้ไหมคะ ไหน จบละ
เออ
มันเป็นยังไงนะที่เนี่ยฝึกอะไรไง สรุปให้หน่อยดิคะ
ฝึกก็ประมาณว่าถ้า ฝึกไปมันได้ผลจริงๆนะครับ
อ๋อ
มันฝึกแล้วมันช่วยได้เยอะครับ
โอเค ขอบคุณมากเลย อันนี้เสียง ได้ผลจริงๆเลยใช่ไหมคะ โอเค
ครับ
วันนี้หนูก็ได้รางวัลด้วยก็เก่งมากๆ ไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่สายตาเอียง เอียงเยอะนะคะ ไม่ใช่เอียงน้อยนะ 300 กว่านะ เดี๋ยวเราไปใช้ชีวิตปกติเลยนะ ไม่ต้องใส่แว่น เพราะเราเทรนจนเห็นชัดขึ้นแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะชัดขึ้นอีก นะคะ เรียนเก่งด้วย ได้ข่าวชอบวิชาอะไรมากที่สุดคะ
เรียนได้หมดครับ
อะไรนะ เรียนได้หมด
ครับ
วิทยาศาสตร์ เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ
สาธิตจุฬาครับ
สาธิตจุฬาเรียนเก่งที่สุดเลย ก็โอเค งั้นเดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ เป็นตัวอย่างของน้องเรอาอายุ 9 ขวบ ตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
10ครับ
10 ขวบนะคะ มาฝึกไปแล้วก็มีช่วงที่ติดโควิด หมายถึงปิดโควิดนะคะ เราก็เลยไม่ได้มาเจอกัน นี่เพิ่งมาเจอกัน โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ